ถามจริงๆเหอะค่ะตอนนี้ตลาดตลาดนะตลาดของโควิดเนี่ยมันใหญ่แค่ไหนคะเห็นทุกที่เขียนเป็น list โอ้โหดิฉันเห็นได้รับมาเยอะแยะมากมายเลยอ่ะ
ครับ จริงๆจากการสำรวจครั้งสุดท้ายนะครับมีประชาชนซื้อโควิดประมาณสองล้านหกแสนกว่าคนแต่ตัวเลขขึ้นทุกวันนะครับแปลว่าตอนนี้อาจจะทะลุสามก็ก็ไม่รู้นะครับ
ค่ะ โอ้ เออถามตามตรงเหอะค่ะโรคเนี้ยยังรักษาไม่หายยายังไม่มีรักษาจริงจัง
ครับ
ทำไมถึงกล้าออกประกันกันมา
คือจริงๆต้องบอกว่างี้ฮะ มีโรคหลายอย่างที่รักษาไม่หายนะครับแต่ประกันสุขภาพก็ให้ความคุ้มครอง
อืม ค่ะ
นะเราขออย่างเดียวว่าเขาไม่ได้เป็นมาก่อนนะครับแล้วเราก็ช่วยเขาในการบริหารความเสี่ยงนี่คือวิธีคิดของประกันภัยธรรมดาเลยครับ
อืม ค่ะ อื มอย่างนี้ถ้าในส่วนของโควิดเอง
ครับ
นะคะรัฐบาลเขาก็ช่วยดูแล
อือฮึครับ
ในส่วนเบื้องต้นอย่างเงี้ยในส่วนของผู้รับประกันเขาจะต้องมาขอทวงอะไรจากคุณได้บ้าง
คือจริงๆมันมีฟีเจอร์หลายตัวถ้าเราเราดูดูโฆษณาที่เกิดขึ้นแล้วก็ดูการเปรียบเทียบมันมีทั้งเจอแล้วจ่าย
อืม อ่า ค่ะ อืม
นะครับมีจ่ายค่ารักษาพยาบาลนะครับมีกรณีเสียชีวิตแล้วจ่าย
อืม ค่ะ
มีกรณีแบบเข้าโรงพยาบาลแล้วชดเชยรายวัน
ค่ะ
นะคือถ้าถ้าเราบอกว่า จะได้จ่ายไหมเจอแล้วจ่ายเนี่ยคือได้จ่ายแน่ๆ
อืม อืม อืม
นะครับค่ารักษาพยาบาลถ้าบางคนบอกว่าตอนนี้รัฐช่วยเหลือ
ค่ะ
นะมันเป็นสิ่งที่ดีฮะที่รัฐบริหารความเสี่ยงและช่วยเหลือ
ค่ะ
คำถามก็คือ เราไม่รู้ว่าโรคมันจะกระจายวงกว้างแค่ไหน
อ่า
นะครับแล้วเราต้องต้องยอมรับว่าบางครั้งเนี่ยฟีเจอร์ของรัฐเองอาจจะไม่พอ
อืม อืมถ้า
นะเมื่อเราเข้าโรงพยาบาลเอกชน
อ่าแล้วถ้าวันหนึ่งสมมติว่าโอเคเตียงเต็มนะตอนนี้นะโรงพยาบาลรัฐเตียงเต็มและดิฉัน ไม่ไหวต้องรักษาตัวเอง ไปเข้าโรงพยาบาลเอกชน
ครับ
ทางประกันจะจ่ายให้เหรอ
ตัวประกันเนี่ยนะครับถ้าเราซื้อค่ารักษาพยาบาลจะจ่ายให้คือเอาง่ายๆนะตอนนี้
เดี๋ยวนะแล้วประกันที่ดิฉันเห็นของโควิดนะหลักร้อยเองนะคุณ แล้วจ่ายเหรอคืนแล้วเป็นหมื่นนั่นน่ะ
คือคือผมเรียนนี้มันมันเริ่มต้นนะตั้งแต่หลักไม่ถึงร้อยดีด้วยฮะ
เออ เออ
แล้วไปถึงหลักเป็นหลักพัน
อ่า
นะคือวิธีคิดของเราเนี่ยเราพยายามดีไซน์ product ให้หลากหลายนะครับตอบสนองความต้องการ
อืม อืม
นะถ้าถามว่าบางคนบอกเป็นราชการ
อืม
รับราชการหรือบริษัทมี ค่าใช้จ่ายถูกแล้ว
สวัสดิการมีแล้วอ่ะ
ค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลอยู่แล้วเขาจ่ายให้
ค่ะ อืม
คำถามก็คือแล้วจะซื้อค่ารักษาพยาบาลซ้อนไปไหม
นั่นน่ะสิ
นะเขาก็จะเจอซื้อแบบเจอจ่ายจบ
อืม
วิธีคิดมันต่างกัน
ค่ะ
นะบางคนมีประกันสุขภาพอยู่แล้ว
อืม
นะซึ่งโดยหลักประกันสุขภาพมันคุ้มครอง
ค่ะ
คุ้มครองค่ารักษาทุกอย่าง
อืม
คำถามก็คือเอ๊ะเราจะซื้อค่ารักษาสุขภาพโควิดไหมซื้อทำไม
ค่ะ อืม
นะเราก็ต้องกลับไปนั่งมองตัวเองนะว่าเราซื้อประกันสุขภาพนานเท่าไหร่แล้ว
อ่ะ
นะลองคิดดูว่าถ้าเราซื้อเมื่อหลายปีก่อนค่ารักษาพยาบาลขึ้นทุกวัน
ค่ะ อือฮะ
นะเราก็ต้องมานั่งมองว่าเอ๊ะถ้าเราโชคร้ายเกิดติดขึ้นมา
เออแจ็คพอตขึ้นมา
อ่ะมันพอไหม
อืม
ถ้าไม่พอนี่คือฟีเจอร์หนึ่งที่ช่วยเราได้นะในเบี้ยที่เราบริหารจัดการให้ให้อยู่ใน เลขฐานที่ประชาชนทั่วไปซื้อได้
จริงหรือไม่คะที่บางบริษัทมีเงื่อนไขบอกว่าต้องมีอุบัติเหตุก่อนและติดโควิดจึงจะครบเงื่อนไขประกัน
เอ่อยืนยันว่าไม่จริงฮะคือจริงๆมันเป็นความเข้าใจคลาดเคลื่อนเท่านั้นนะครับ
อืม อย่างไรคะ
คือมันจะมีตอนนั้นมีการตีความอย่างนี้
อ่ะ
คือชื่อกรมธรรม์บางที่เขาบอกว่าประกันโควิดและอุบัติเหตุ
อืม เออ อ๋อ
อ่าแล้วมีคนก็คิดว่าเอ๊ะและแปลว่าต้องทั้งสองอย่าง
เออ แล้วที่บริษัทประกันออกมาขายประกันภัยโควิดเต็มไปหมดเนี่ยนะคะ ถามตามตรงทางคปภ.มีดูก่อนไหมว่าขอดูก่อนขอดูก่อน
ครับ
เขาต้องส่งให้คุณดูก่อนไหมเนี่ย
จริงๆเราเราไม่ต้องขอดูฮะจริงๆมันเป็นอำนาจตามกฎหมายนะครับในพระราชบัญญัติประกันชีวิตก็ดีนะพระราชบัญญัติประกันวินาศภัยก็ดีเนี่ย
เออ ค่ะ เออ ค่ะ
นะ มีมาตรายี่สิบเก้า
อืม
มาตรายี่สิบเก้าบอกว่ากรมธรรม์ทุกฉบับที่บริษัทจะออกใช้กับประชาชน
อืม
ต้องได้รับความเห็นชอบจากนายทะเบียนนะปัจจุบันก็คือท่านเลขาธิการคปภ
อืม ค่ะ
นะดรสุทธิพล
ค่ะ
นะโดยระบบวิธีคิดก็คือในในการบริหารจัดการภายในของเรานะครับเรามีสายกฎหมาย
อืม ค่ะ
สายกฎหมายและคดีที่ที่ผมดูอยู่เนี่ยนะครับเราจะช่วยกลั่นกรองความถูกต้อง
อ่า อืม
สิทธิหน้าที่ตามกฎหมายไม่ให้มีการเอาเปรียบกัน
ดังนั้นเขาต้องยื่นให้คุณดูก่อนไหมอ่ะ ก่อนที่เขาจะประกาศออกมา
ยื่นมาที่สำนักงานครับขอความเห็นชอบท่านเลขาธิการ
อ่า อารมณ์เหมือนมีอย.ว่ะงั้นเถอะ
ประมาณนั้นฮะเหมือนยาต้องขออนุญาตนะอย.ขายกรมธรรม์ประกันภัยต้องขออนุญาตคปภ
เออ อ่ะ เขาสามารถออกไปก่อนได้ไหมคะ
เอ่อถ้าเขาออก
ออกไปก่อนแล้วค่อยมาขอคุณเออ
โดยไม่ได้ขอรับความเห็นชอบมีโทษตามกฎหมายครับ